เก็บตกค่ะพี่น้อง
เกี่ยวขมิ้นเก็บมาแต่สวนเด้อพี่น้อง
ผั กกินสม นี่ เบิ่งเอื่อยเรามาฝากเป็นกะตา เทิงข้าวโพด
ขอบคุณครับ
เทิงบักม่วงแก้วขมิ้นห่อมานำอันนี้ของเฮามีอย่างเดียว มันเชื่อม
กินบ่เบิดเฮาก็เอากลับคืนตัว
นี่
นะแม่นอยู่อ้าย
บักเขือเทศกับบักพริกมากินสมอุ้ยอ้าย
อืม
ตาแจงบ่
แห้งยาว
เห็นเอื่อยแล้วกินบ่ลงเลี้ยวนั่น
สมบ่
กัดเป็นหน่วยแตกผุผุเลย
ผมเพื่อย
สม
สมด้วยแซ่บ ตำปนใส่กบ
คนใส่กบ
แมน แมน
หยวด
ใส่ตะไคร้เนาะคน
แมน
แม่น
แห้งนะ
แมน
แต่ว่าต้องใส่ตะไคร้เด้
เอาไอเสิร์ชกินให้เบิ่งเบิ่งบักม่วงแข
ใส่ตะไคร้หลาย
คันบ่ใส่ตะไคร้นี่บ่ใช่เลย
วดีๆ ถนัดน้ำเขาบ่สม
กินได้อยู่
ถนัดบ่ เอามะขามเปียกบ่
กลืนน้ำลายเต็มท้อง
ๆเนี่ยพี่น้อง
อู้ยเบาบิ
ระบบฟันเฟืองบ่ค่อยดี
ระบบฟันเฟือง
โลกสี
<laughs> ลงสี
สีหาง
<laughs> ก็เถ่า
เขาแล้วเขาเอิ้นเขาแล้ว
แบบ
มามาพี่น้องกินสมน้ำกัน
โอ้ยแซ่บแล้วเนาะ
คือ
มือเอาโคกมาได้
โอ้ย
เนี่ย
แซ่บ
ข้าวโพดข้าวเหนียว
แม่น
สุดยอดเลยงามงาม
บ่คู่กันพี่น้อง ออเดอร์ล้น ผูกหน่อยโพด
มันสำปะหลังบ่
มันหานาที
มันหาหน้าที่
มันสำปะหลังบ่เฮ็ด
ไหนชิมมึง
มันสำปะหลังมันสิเมา
เนี่ยบ่ใส่อันนี้บ่
ใส่ติล่ะ
ใส่ ใส่หมี่
ก็คือ
ที่ห้าไหว้ตัวนี้
บ่แพ็คใส่ถุงมาให้เรานำเนาะ คือบ่พอ
แล้วมากับของขม
ห้าไหว้
แล้วมาของหวาน
ของผมเสื้อบ่ฮ้อแล้วบ่อึดเด้ออยู่นี่
ใส่ได้ใส่นี่บ่
แม่นล่ะจังซั่นล่ะ
ก็ต้องให้ใส่แก้ว
อุ้ยบ่ขายาวเห็นบ่กะที่ใส่
เขยา
แล้วมันเสียบ่
บ่เจ้าบ่ขายาวมันเย็น
บ่ มันเย็นมันเย็น โอ้ยเนาะ ไทยโคราช
บักพริก สะอ้อนบักพริก
พอพอพอ
ใส่เบิดแล้วเอาไว้เฮ็ด
ให้หมดเลย
ไว้ก็เสียสีกะทิ
ใส่หมด
แม่มันบ่ได้อยู่ตู้เย็น
พอดี ถูกต้อง
มัน
มันโพดติเมามันนะ
มันบ่ค่อยสมเด้อเอ้ย
บ่ค่อย
มากินน้ำกัน
พอดี โอ้ยแซ่บ อีพ่อ อย่าจำแหมคุย
มา
คุยแม่นแต่สิเสีย
เออ มันมีเออ มีแห้งบ่ มีแห้งยาว
หาซื้อหมอกกอก
มะม่วงซอสดิ
แจงจางปาง
สด แบบ
ดูได้อย่างดีเลยนี่บักม่วงบ่ได้ปลูกจริงๆเลย
แม่นอยู่
แม่นบ่ได้ปลูกทิมๆทุ่ม
ต้นเดียวนี่นี่
ก็อยู่กับหมองแต่ของนั่งกับหดน้ำซุมื้อเนาะ
ๆหดน้ำ หดน้ำหดใน
หดน้ำหดหยังก็ซุมื้อ
มา
หน่วยเขาเลยงาม
ปุ๋ยกับอัตโนมัติเลยปุ๋ย
เลยดกแฮง แม่น
เสียบ
ครบเสร็จ
คุยกบเจ็ดเลยขี้งัว
โอ้เศร้าเมื่อย
ปุ๋ยอยู่น้ำกันกับผัก
อันนี้แหละแก้เมื่อยเพิ่นว่า
ตำใส่ป่นไก่
แม่น
เนี่ยปนกบ
ปนกบปนไก่
กบกบซะ
ป่นกบป่นไก่
ปนแห้งเนาะ
แม่น
ย่างกบแล้วก็ไปคนไปตำ
นี่ว่าหน่อยซำนี่ว่าเอ่ยเรากัดผวด
พอดี
กินจนอิ่มเลยติ
หลายแห่งอยู่ต้นดกๆแม่น
นะ
ดกอยู่แซงเดียว
หลาย
หลายนำ
ข้างหลังก็มี
แต่สุปีดกอยู่แต่หม้องหันละหม้องที่อยู่เดียวๆเลย
แม่นบองที่เก็บกินนั่น
ดกหม้องเดียวๆบ่ตอนนี้
บ่ตอนไว้เนาะ
ซีมเบิ่งของหวานแล้วก็ อื้อหือแซ่บอยู่เหนียว
แม่งงกว่า
เหนียว
มาเด้อพี่น้องกินนำกันครับ
ก็เลยเมื่อเหือนเลยอันนี้กินจะเป็นเดือน
บ่ได้เอากระทะมาทอดไข่ใส่กบเนาะ
เงาะแมนอยู่ แต่คือเขาเนี่ยแม่ อ้าย
มีหมดเด้
เนาะ
ถอดไข่ใส่กบ
ทอดไข่ใส่กบ
500 ล้านวิวเลย
เขาทอดใส่หมูก็ทอดใส่กบ
เขาขัวไข่กันยัง
เออ
100 ล้านวิว
แม่นอยู่
เขาก็ทอดไข่ใส่กบ
ย่านเด้ออย่าได้สับกบมุนๆทอดใส่ไข่
เนี่ยนี่เนาะ
เอ้ยก็
กระดูกยะหิม
บอกก็เห็นแล้วก็เจิด
ทอดไข่ใส่กบ
เอาถ่ายได้เมนูเลยเนาะ
เข้าท่าเด้อ
ผมมีผู้ใดเฮ็ด
บอกต้องโดนเพราะแห้ง
ในจกโลกฟ้านี่บ่มีผู้ใดเฮ็ดอีหลี
นี่ยังไม่เห็นอยู่นี่
ทอดไข่ใส่กบ
มาเตาปิกนิกยังก็มี
แม่งเอาเต้า
เอาไว้เจ็ด
เอากระทะดำๆมาแล้วก็มา มีก่อน
อายเป็นหยังจังอันนี้นี่เพิ่นต้องปฏิบัติพัดวีเพราะว่าตกแรงมาเลยใส่ของ
เดี๋ยว
แม่นแท้กระทะแบบบุบๆนั่นนะดี
ใส่ของ
แต่เวลานี่กับท่านพระปฏิบัติพัดวีดี
เอาหัวดุดบ่
<laughs> บ่แม่น
ไอ้ก็เบื่อเสือป่ะขอโพดเอาไปนะให้นั่น ตกแรงเกียง
เป็นหยัง
มันเกี่ยงก็ดีแล้วว่าจะมันอันนี้เนาะ
พากัน เรื่องเผาเรื่องต้มกิน
นั่งกินบ่วัน
หอดวัดอิ่ม
กินบ่หูอิ่มตัวกินบ่หูจะอิ่มคันมันกินมันหยามัน
มัน
มันไปเรื่อยๆเพื่อน
ไปเรื่อยๆ
แล้วนี่สิแขวดีกว่าเฮาเนาะ ขนาดว่าแต่เราเป็น
ตกแรงมากกับเผาเราย่าง
พี่ใหญ่ แซ่บอยู่ มันมีถุงยางเนาะที่ห่อให้
เอาหัวสดมาให้เราจ้ะให้เราไปเฮ็ดเอง
อ๋อ
ของสิมีเวลา
อืม
ข้าวโพด
กินบักม่วงแล้วก็กินข้าวโพดข้าวโพดข้าวเหนียว
หัก
แซ่
เขา
กระดูก
บเหนียวนุ่ม
บอกมาเอิ้นจะเอากระทะมาหาตาหา
เนาะ
อ๋อมันสิตำแจ่วบองมาให้นำ
บ่ เราเอากระทะห่างมาทอดไข่
ทอดไข่ใส่กบ
สิตำแจ่วบองมาให้เรานำ
หาบ่เป็นคนนั่งเดี๋ยวจะเป็นแบกข้างหลัง
นะ
แน่น
แบกข้างหลัง
กบครับ
นั่งเสลอสู่ขี้มูกจืดจืดเนาะ
เออ เออ
รอติดตามนะพี่น้อง
เออ อืม
ผมก็ไปเชิญนี่แหละสิเฮ็ด
ทอดไข่ใส่กบ
แต่เบิ่งแล้ว
ตัวอะไรใส่กบ
แต่เบิ่งแล้วลองแล้วลอง
<laughs> แต่ว่าเห็นแล้วเอื้อยซิมคนแรก
เดี๋ยวสิซีมให้ดอก
เออ
เอาพริกนี่เผ็ดบ่
มื้ออื่นรอชมคลิปเด้อพี่น้อง
ที่มึง
ว้ายโอ้พริกขาวดิเฮ้ย
ขึ้นทำไม
มันน่ากินกับ
อันนี้บักพริกหยังเขาเอ่ย
โอ้พริกคือของปลาสายเห็นไหม
พริกกะเหรี่ยงบ่
พริกขาว
น่ะ
สีขาวแล้วหน่วยสีขาว
อู้ไปตาใส่ไอ้ปลาดุกทรงเครื่องปลาร้าทรงเครื่องแหมอร่อยอู้ย
อืม
กินเดือนละสองหน่วย
น่ะดีปีเดียวฮั่น
ปลูกไว้อยู่สี่ต้นมันกำลังงอบ่ได้กิน
อืม
ดีปีตัดทิ้งแล้วนะ
เขากินจังซี่
บ่เอิดดีปีเต็มเลย
กินจังได
นี่เด้อเอื้อยสิบอกเขาไปกินเทื่อละหน่อยตาโดยแล้วกินจังซี่เลยนี่
อีล่ะ
เฮ้
อืม
เหยียบไม่เผา
หืม จังซี่
มากินอีดีเนี่ย
จ้ากินให้เบิ่ง
กินเบิ่ง
กินต้องกินจังซี่
จับ
โอ้ยมือสั่น
<laughs> กินมือสั่นนำบ่
มือสั่น
แผ่นดินไหว <laughs> จักลิกเตอร์บ่ นั่นบักพริกขัวออก ไม่ได้หมายถึงใคร
บักนั่นวะกินมือสั่นๆ
<laughs> นั่นแหละ
มีอยู่หูอยู่
อืม
หูอยู่
อืมนั่นแหละ
หูจักกันอยู่
จะหลวงพ่อแล้วก็ยังเบิ่ง
เว้ยบ่ได้กับมึงมาแล้วนักเรียนกับมึง
อืม
โอ้ยแสบจังซี่ว่ะ
เรา
ได้สิบ่
คนใจเย็นเนาะ กินกับโพดคอยเจ๊ะ
นี่จะกินแบบนี้ตัวบ่เคยว่า
กินแบบนี้
บ่
ขนาดคนบ่ได้ทาลิปสติกเลย
บ่มักมันบ่ถนัด
นะ
เพราะว่ามันเหี่ยก็กินมันเหี่ย
นะ ข้าว
มันแท้ข้าวโพดหวาน
เอาไป
มันเหี่ยใจเหี่ยใจนะ ต้องกินแบบ
ยิ่งกินยิ่งมันเลยข้าวโพด
อืม
มีมารยาทเนี่ย
แล้วกันนั่นแหละ กระมิดกระเมียนโอ้ย
<laughs>
เอ้ยแล้วเกิดว่าไม่มา
บ่ได้ว่าผู้ใดเด้
นะ นะ
<laughs>
บ่ก็บ่ได้ฮ้อน บ่ได้ฮ้อนโต
มวมเป็นฝักเลย
ข้าวแล้วเนาะ
หวาน
อาจารย์จะเอาคืน
ว่าล่ะ
แต่เฮ็ดของหวานนี่แซ่บเลย
ครับ
แม่นเนาะ
ข้าวโพดข้าวเหนียว
ครับ
นี่เด้เอื้อย
เนาะร้อยแก่ใส่นี่
เอาใส่
โอ้แม่น
เนี่ยเดี๋ยวสิกัดอ่อนร้อยใส่ให้
กัน
แกะยากได้อะโพด
เอื้อยเฮ็ดนั่นเป็นบ่
เดี๋ยวเอามาใส่ปากใส่บ่
อันนี้ยังก็อัน
อืม
บ่สอนดอก
น้ำเชื่อมที่ว่าเขาเอาท่านกล้วยปิ้งแหม
สอน
น้ำผึ้งบ่
น้ำคาราเมล
นั่นแหละ
สอนมีอยู่บ่แม่นบ่
เข้ากันซองรองกับข้าวโพด
ย่างแล้วก็ทาเนย
ตะกี้อยู่บ้าน
ทาเนยก็แซ่บ
แม่น
หอม
ตะกี้อยู่บ้านพากันไปหาหมิ่มขายเนาะ
นะ
บ่ได้คั้นเด้ เอาปากกัดปากคายเอา
นะ
คายใส่ขวด
ช่างว่า
เอ๊ะ
ขายนะอ้าย
บ่หาเลย
โอ้ย บ่ได้แท้
แต่ว่าผมเชื่ออ้ายอยู่ อ้ายลาวบ่เคยตั๋วจักเทื่อ ผู้ใดซื้อช่วงนั้นติ ฮู้มื้อนี้ล่ะ
ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยอยู่บ้าน
ต้องชั่วหลาย
เปียกก็คือ
หามเอ้ย มันยำบีบน้ำเบิ่ง น้ำมีกูตัวนี้แล้วว่าตัว
น้ำผึ้งเขา
ผู้เฒ่า ยำบีบดิ
กินมัน
เห็นเอื้อยถ่ายอยู่ เป็นหยังจังมันบ่สุกจักเทื่อ
มันเย็น
บ่
หนาว
เอื้อยให้น้ำเรื่อย
ให้น้ำรู้จักว่ามันงาม
ถ้าหดน้ำเรื่อยๆ มันบ่สุก
ก็
ก็น้ำหยดเนาะ
ก็บ่ให้หดจะได้ก็มันก็แห้งเนาะ
แห้งก็เอาสิสุกไว้
แห้งบ่เป็นหยัง
เห็นดินแห้งก็รีบต้นต้นใหม่ก็ให้น้ำมัน
นั่นแหละ
แต่เขาก็เก็บซ้ำนี่
นี่ไปเอาไปหดในอ้ายด้วยต้นนั้นสุกกันนี่
แม่นครับ
เนาะ
เขาก็เฮ็ดเพื่อขายนี่แหละ
เก็บซ้ำนี่เขาก็กินไว้ด้น
แม่น
ก็สุกไป
เก็บไว้ได้ด้น แล้วพ่อ
คือบักเขือเทศน่ะมันงามอยู่ตลอด
แล้วพ่อเรากินกับมิดกับเมียน
ถ้ามันงามเนี่ยมันก็เลี้ยงทั้งต้นเลี้ยงทั้งใบเลี้ยงทั้งหน่วย
ติดปากติดคอนี่
ตามจริง